For aggravated assault and larceny and was sentenced to 5 years in prison. After his release, Omar Pauley was implicated in a string of incidents outside McLennan County, where he was arrested again but managed to escape authorities. His current whereabouts are unknown.
ออกด่าน Family House อีกแล้วค่ะ
Connie!
ไปค่ะ วันนี้ฉันเป็นคอนนี่
Can
แม่สาวนักขโมยค่ะ ต้องรีบหาทางขึ้นให้ไวละ
Julie, I'm right here. Lockpick.
ไม่มีพลิกเลยเหรอ ถ้างั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเส้นทางก่อน
Oh, yes, a shortcut.
ปู่ตื่นไวมากค่ะ
They're here. I need to hide.
ทำไมต้องเป็นเราด้วยที่ต้องมาเจอ ฆาตกร
Please let my friends be okay. This will help. I should keep this,
เดี๋ยวขอตัดกระดูกทิ้งก่อนนะคะ
just in case.
เพราะว่ามันเกะกะมาก จริงๆเราควรจะรีบขึ้นไป แต่เพื่อนยังเปิดประตูกันไม่ได้เลย
Leland! Leland, over here! Damn! I need to be careful. They might still be near.
อุ๊ยกล่องเครื่องมือแถวนี้ไม่มีเลยเหรอ ฉันยังไม่ได้ขึ้นข้างบนเลย
Please, please don't let that thing come back. This will open the door.
ได้ ยินเสียงเหมือนประตูเบสเมนต์เปิด
Yes, oh, thank you.
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าหรือว่าเราหูฝาดไปก็ไม่รู้
Got it.
หรือว่าเราหูฝาดไป หูฝาดไปแน่เลยค่ะ เดี๋ยวหาทางขึ้นใหม่ก่อน ขอพลิกล็อกไปอีกหนึ่งตัว
Got it. No sign. And I know they're still around.
โอ๊ยเขามีตัววางกับดักนี่
I haven't had a chase like this in some time.
I can't get away.
Just come.
Thing.
โอ้ยฉันตายแน่
Now where are you squirming off to?
I'm good. I'm good. Just stay calm.
Oh, I'm sorry to tell you this, but ain't none of y'all getting out of here alive.
I can use that.
ๆอุ้ยเลเทอร์เฟสอย่าพึ่ง ไปค่ะ เพื่อนออกกันหมดแล้ว
What's that?
อุ้ยฉันจะออกได้ไหมเอ่ย เพื่อนทิ้งอีกแล้วว่าคนสุดท้ายอีกแล้ว ว้ายไม่ทัน โอ้ยคนสุดท้ายอีกแล้วว่า เขาทิ้งเราอ่ะ
I think this is antiseptic. Should clean the wound.
โดนทิ้งอ่ะเขาทิ้งฉันไปหมดเลย ฉันจะรอดหรือเปล่ามันมีแนนซี่เปิดดวงเปิดการมองเห็นด้วยประเด็นน่ะ
It's open.
โอ้โหยแล้วฉันทำเสียงดังทำไมเนี่ย มันรู้แล้วแน่เลย
That is a lot of blood.
ฉันไม่น่าทำเสียงดังเลย
They gotta be around here somewhere.
ไปค่ะ ทันไหมเนี่ย ทันไหมเอ่ย
Be more
น่าจะทันนะ
careful.
อ๋อออกกันหมดเลยงงมาก ฆาตกรออกหมดเลยอ่ะ ต่อจากเกมที่แล้วค่ะ คอนนี่ค่ะ เกมที่แล้วคือโดนเพื่อนทิ้งคือแบบ ทำไมพวกเขาทิ้งฉันหมดเลยอ่ะ
What?
ฆาตกรก็ไล่ ฉ่ำสุดท้ายก็ชักปลั๊กเฉยเลย
Where am I?
เอากระดูกก่อน ปึ๊บ
Oh,
ตัดอันนี้ทิ้งค่ะ
God. Is this human?
เพื่อนไม่น่ารีบเลยอ่ะ
Just keep moving, Connie.
มีคนทำเสียงดังนะเนี่ยดูทรงเนี่ยเห็นไหม โอ้กล่องไม่มีตรงนี้อีก ไปหากล่องเครื่องมือค่ะ อย่าเพิ่งลงมานะฆาตกรอย่าเพิ่งลงมานะ โอ้เขามี Leatherface ด้วยแล้วก็มีจอห์นนี่มีคุก
Got it. Yes. Oh, thank you.
Hey, Connie, I'm here.
ฉันขอเปิดได้ไหมดีแลน ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราไปเปิดข้างบนแล้วก็ได้ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเส้นทางดูนะ ว้า
Don't.
Yeah! Take care if you die right quick!
ทำไมเวลาอยู่ใกล้ฆาตกรตัวนี้เราไม่มีเสียงหัวใจอ่ะ
I don't know. I don't know. Are they really gone?
เขาไปแล้วมั้ง
This looks safe. It'll help. I need to be careful. They might still be near.
ไปเรารีบไปทางอื่นดีกว่า จอนนี่เขาอ่านรอยเท้าเราแล้ว
No sign.
ยัด skill เลยค่ะ
I can use that.
เดี๋ยวเราออกไปเอาไขควงก่อน
This might lead to the others.
เผื่อคุกมีล็อก2ชั้น
This might fit in the door.
ใกล้ถึงทางออกแล้วค่ะ อุ๊ยตกใจจอนนี่มากเมื่อกี้ นึกว่าจะขิดซะแล้ว เขาตีแรงอ่ะ
I know what this is. It might work on those doors.
ไปค่ะประตูสุดท้ายละ
Got it.
ทางนี้เป็นทางออกเครื่อง generator นะคะ เป็นทางออกเครื่องปั่นไฟนะ เราต้องกระทืบเครื่องปั่นไฟก่อน เราถึงจะออกได้นะ เพราะว่ากระแสไฟมันวิ่งที่แผ่นเหล็กด้านหน้า ไม่งั้นเราก็จะโดนช็อตนะคะ
Almost there.
ไปค่ะ เดี๋ยวไปไขประตูเพิ่มอีกบานหนึ่ง เพราะว่าเราไม่ได้ไขประตูจากชั้น basement เลย พอดีเรายังมีไขควงเหลืออันหนึ่ง
Okay, let's see where this goes.
ไปกันค่ะ รอดแล้วค่ะ
God, please
เหลือแดนนี่ค่ะ
help us!
ไปดูผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายกัน ว่าเขาจะออกได้ไหม อ๋อ แดนนี่ปั๊มแต้ม ระวังด้วยนะ จะรอดไหมเนี่ย
I'm gonna see your insides before this night.
โอ้ยทันทัน
Everywhere I look, they're right here.
เย้ รอบนี้เรารอดหมดเลยนะคะ
Out of here!
รอดทั้ง 4คนเลย ไปดูคะแนนกันดีกว่า 2,500 3,000 ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ